อเดินขึ้นมานะครับ ผมสังเกตมาต้นไม้หลายต้นนะครับ เหมือนมีคนนะครับ มาถากบริเวณต้นไม้นะครับ ซึ่งต้นนี้ผมไม่แน่ใจนะครับ ว่าจะเป็นต้นไม้แดงไหมนะครับ แต่เนื้อของเขานะครับ คือแดงฉ่ำมากเลยนะครับ เห็นไหม พระรูปนะครับ ที่ทำจากแก้วมรกตนะครับ นี่นะครับ ผมมีของเซ่นไหว้ด้วยนะครับ โอ้ อยู่กลางเขาเลยนะครับผม ไม่มีไฟใช้นะครับ ไม่รู้ว่าคนขึ้นมาสร้างได้ยังไงนะครับ ด้านล่างก็เป็นป่านะครับ คือต้องบอกเลยนะครับว่าไม่ได้มีอะไรมาเชื่อมต่อกับถนนเลยนะครับ ก็คืออยู่กลางป่าโดดๆเลยนะครับผม สวัสดีครับ ผมเต้พาเที่ยวป่านะครับ คลิปนี้นะครับ ผมจะพาไปเที่ยวนะครับ เป็นถ้ำพระฤาษีนะครับผม ที่อยู่บริเวณนะครับ กลางป่าลึกนะครับ บริเวณเทือกเขาภูพานนะครับ คลิปนี้นะครับ ผมได้อยู่ที่อำเภอโคกศรีสุพรรณนะครับ จังหวัดสกลนครนะครับผม ซึ่งวันนี้นะครับ ผมจะไปตามหาความจริงนะครับ ว่าถ้ำฤาษีแห่งนี้นะครับ ตอนนี้นะครับ สภาพถ้ำเป็นยังไงนะครับผม หรือว่าเป็นแค่ชะง่อนหินออกมานะครับ ก็ยังไงนะครับ ฝากคนดูนะครับ ช่วยติดตามรับชมให้ผมด้วยนะครับผม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปดีๆออกมาให้ชมเรื่อยๆนะครับ ก็ไปเที่ยวป่านะครับ กับผมนะครับ วันนี้ไปครับ เดี๋ยวเราจะเดินทางเลยนะครับ เพื่อเป็นการไม่เสียนาทีนะครับ อ๋อ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับผม ไปกันเลยครับ เส้นทางเดินวันนี้นะครับ ก็เราได้เริ่มต้นที่บริเวณนะ เป็นคล้ายๆว่าเป็นลำห้วยนะครับ เราเดินเห็นชาวบ้านบอกว่านะ เดินตัดลำห้วยขึ้นไปเรื่อยๆนะครับผม ตามลำห้วยนะครับ แล้วก็เดินตัดขึ้นบนยอดเขานะครับ จะเจอนะครับผม จากที่ผมเดินมานะครับ บริเวณใกล้ลำห้วยนะ มีความเขียวของต้นไม้เยอะกว่าบริเวณอื่นนะครับ เพราะว่าน่าจะมีความชุ่มชื้นมากกว่านะครับ จากที่อื่นนะ เพราะว่าเป็นลำห้วยถือว่าขนาดใหญ่นะครับ นี่ เห็นไหม พอเดินขึ้นมานะครับ ผมสังเกตมาต้นไม้หลายต้นนะครับ เหมือนมีคนนะครับ มาถากบริเวณต้นไม้นะครับ ซึ่งต้นนี้ผมไม่แน่ใจนะครับ ว่าจะเป็นต้นไม้แดงไหมนะครับ แต่เนื้อของเขานะครับ คือแดงฉ่ำมากเลยนะครับ เห็นไหม นี่ครับ น่าจะเป็นไม้แดงหรือเปล่านะครับ อันนี้ไม่มั่นใจเพราะว่าใบก็ไม่มีแล้วนะครับ ข้างบนนะ ต้นใหญ่มากเลยนะครับ คือที่แรกก็ไม่ได้เอะใจเลยนะ แต่พอเราเดินมาเรื่อยๆนะครับ เห็นต้นแบบนี้นะครับ เป็นจุดๆเลยนะครับ ไม่รู้ว่าเขาบากไว้เพื่ออะไรนะครับ ตัวนี้ ฝั่งด้านนี้ของเรานะครับ ก็จะเป็นกลุ่มก้อนหินก้อนใหญ่นะครับ เยอะมากเลยนะ อ๋อ เห็นไหมครับเรากำลังจะเดินฝั่งนี้นะครับ คือมีความใหญ่มากเลยนะ โอ้เห็นไหมครับ อ๋อ แต่ก่อนนะครับ น่าจะเป็นใหญ่กว่านี้นะ แล้วก็ได้ ถลายลงไปด้านล่างนะครับ เยอะมากเลยนะ เห็นไหมอ๋อ โอ้เห็นไหมครับ ด้านล่างก็คือ ก้อนใหญ่หลายก้อนเลยนะ พอเราเข้ามานะครับ ในกลุ่มก้อนหินนะครับ ฝั่งสองฝั่งของผมนะ ตอนนี้นะเป็นก้อนหินใหญ่นะครับสองฝั่งเลยนะ มีเป็นก้อนใหญ่เลยนะครับ ใหญ่มากครับ โอ้มีไก่ด้วยครับ รู้สึกว่าจะเป็นไก่ป่านะครับนี่ในฝั่งนี้นะ โอ้เราขึ้นมากวนเขานะครับ โอ้ ถือว่ายังสมบูรณ์อยู่นะ มีไก่ป่าด้วยครับเมื่อกี้ โอ้ บริเวณนี้ก็คือเป็นร่มนะครับ เห็นไหม ก้อนหินก้อนใหญ่นะครับ โอ้นี่ครับ ร่องรอยนะครับ การหากินของไก่ป่านะครับ วันนี้นะครับที่เข้ามาป่านะครับ อีกจุดประสงค์หนึ่งก็คือ จะเข้ามาดูผักหวานด้วยนะครับ ว่า เริ่มออกใบแล้วหรือยังนะครับ โอ้ด้านหน้าเราเหมือนจะเป็นถ้ำนะครับ นี่ครับเป็นบันไดทางขึ้นเลยนะ โอ้เป็นถ้ำเล็กๆถ้ำหนึ่งนะครับ มันจะมีการขีดเขียนหรือเปล่านะ ไม่มั่นใจนะครับ โอ้โห เป็นช่างง่อนหินนะครับ ที่มีความใหญ่ในระดับหนึ่งนะครับผม แล้วก็ที่ผมเจอก็คือ ไม่รู้ว่าชาวบ้านนะครับ นำไม้นะครับมาค้ำไว้นี่ครับบริเวณนี้นะครับ แล้วก็นำก้อนหินมาวางไว้นะครับผม ฝั่งด้านนี้นะครับ เป็นกระโถนนะครับผม เป็นกระโถนนะครับชะง่อนหินนะ แล้วก็ผมได้พบกับเจอกับน่าจะเป็นพระพุทธรูปนะครับ ที่ทำจากแก้วมรกตนะครับ นี่นะครับ ผมมีของเซ่นไหว้ด้วยนะครับ นี่ครับผมภายในถ้ำนะครับ น่าจะไม่ใช่ถ้ำฤาษีของเราวันนี้หรือเปล่านะครับ ด้านในก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับ น่าจะเป็นแค่แท่งก้อนหินนะครับ ผมให้ชมนะครับ ฝั่งนี้ก็คือเป็น ชะง่อนหินที่มีความใหญ่มากนะ บริเวณนี้ครับ น่าจะ กันแดดกันฝนได้นะครับ เสือก็น่าจะโดนปลวก กัดหมดแล้วนะครับ เห็นไหม ด้านล่างของเรานะครับ ก็จะเป็นลำห้วยนะครับ ที่ทอดยาว ของเขาระหว่าง ลูกหนึ่งไปอีกลูกหนึ่งนะครับ ประมาณนี้นะครับชะง่อนหินตัวนี้นะครับ ไม่รู้ว่าแต่ก่อนนะครับ ผมคิดว่าน่าจะมีพระนะครับ มา จำพรรษาอยู่ที่บริเวณแห่งนี้นะครับ แล้วก็คนที่เข้ามาหาของป่านะครับ ได้พบแล้วก็ได้นำน้ำนำขนมนะครับ มาถวายพระท่านนะครับ ผมคิดว่าน่าจะเป็นอย่างนั้นนะ ไปครับเดี๋ยวเราเดินทางกันต่อดีกว่าเดี๋ยวผมจะปีนขึ้นไปสำรวจนะครับผมเห็นเหมือนกับเป็น หินก้อนใหญ่สองลูกนะครับ ไม่รู้ว่าข้างบนจะมีอะไรนะครับ โอ้ เหมือนกับผมเข้ามาใน เมืองลับแลเลยนะครับ โอ้ ขนลุกเลยนะครับ ลักษณะของเครือไม้นะครับ เห็นไหม โอ้ ตัวนี้ก็คือก้อนใหญ่มากเลยนะครับ ฝั่งนี้นะ แต่ตัวนี้นะครับ เห็นไหมเครือไม้นะครับ ข้างบนนะ เป็นเหลี่ยมเลยนะครับ โอ้ อยู่ใจกลางเลยนะครับ ฝั่งนี้ก็ลูกหนึ่งนะครับ ฝั่งนี้ก็ลูกหนึ่ง แล้วตัวนี้ก็คือเป็นสามเหลี่ยมเลยนะครับ โอ้ มหัศจรรย์มากครับผม ตัวนี้น่าจะสุดเขาแล้วหรือเปล่านะ น่าจะสุดแล้วนะครับ เพราะว่า น่าจะไม่มีอะไรแล้ว เดี๋ยวเราสำรวจกันไปเรื่อยๆนะครับ หลังจากที่ได้ขึ้นไปสำรวจข้างบนมานะครับ แล้วก็ได้ตามหามาเรื่อยๆนะครับผม ก็ฝั่งนั้นนี้นะครับ เป็นก้อนหินนะครับ ที่เป็นชะง่อนหินก้อนเล็กก้อนใหญ่นะครับ เต็มไปหมดเลยนะครับ นี่นะ โอ้ จะเหมือนว่าอีก ฝั่งนี้ก็จะเป็นชะง่อนหินนะครับ นะ โอ้ รู้สึกว่าเราจะเจอแล้วนะครับผม นะ ทางด้านนี้นะครับ เห็นเป็น มีชาวบ้านนะครับนำหินขึ้นมาวางไว้นะครับ แล้วก็ เห็นตาลปัตรนะครับ อยู่กลางเขาเลยนะครับ โอ้ อยู่ด้านหน้านะครับ เห็นไหม เราอ้อมมาจากด้านหลังนะ เป็นชะง่อนหินนะครับ น่าจะใช่หรือเปล่านะครับ เขียนว่ามีพระฤาษีอยู่ น่าจะไม่อยู่ โอ้ เห็นไหมครับ นี่ถ้ำฤาษีนะครับ โอ้ จะเป็นคล้ายๆชะง่อนหินนะครับ แล้วก็ได้ข้างบนนะ ได้ฝังกับเหล็กไว้กับปูนนะครับ ไว้กับชะง่อนหิน น่าจะเป็นที่แขวนปรากฏบริเวณนี้ด้วยนะครับ นี่เห็นไหมครับ ขอทำบันไดขึ้นนะครับ ด้านล่างนี้ก็จะ ก่อด้วยอิฐนะครับ แล้วก็ฉาบด้วยปูนนะ ก็ขึงด้วยเชือกนะครับ น่าจะเอาไว้ทำเป็นม่านกั้นนะครับ ภายด้านในก็ ถือว่ากว้างขวางนะครับผม จะทำเป็นขั้นเป็นขั้นนะครับ เห็นไหม แล้วก็ได้ทำเป็นแท้งพักน้ำนะครับ โอ้ทำเลก็คือดีมากอยู่นะครับ หลังจากที่เราได้ขึ้นไปสำรวจนะครับ เป็นถ้ำฤาษีนะครับ อยู่ข้างบนนะครับ ฝั่งด้านข้างของเรานะ ก็จะเป็นเหมือนกับชะง่อนหินนะ ซึ่งวันนี้ผมจะขึ้นไปสำรวจต่อนะครับ ว่าจะมีอะไรอีกไหมนะครับ ฝั่งด้านนี้นะครับ ก็เป็นชะง่อนหินนะครับ โอ้ เป็นชะง่อนหินนะครับ แล้วก็ ตัวนี้คือใหญ่มากเลยนะ แล้วก็น่าจะ เป็นสถานที่นะครับ นั่งสมาธิวิปัสสนานะครับ ก็ต้องบอกเลยว่าสถานที่แห่งนี้คือเงียบสงบมากเลยนะครับ ถ้าพระ หรือว่าพระธุดงค์นะครับ อยากมา ปลีกวิเวกนะครับ ก็สถานที่แห่งนี้ก็น่าแนะนำมานะครับ อีกแห่งหนึ่งนะครับ ซึ่งอยู่ที่อำเภอโคกศรีสุพรรณนะครับ จังหวัดสกลนครนะครับ ถัดมาก็เป็นถ้ำอีกถ้ำหนึ่งนะครับ เห็นไหม ถ้ำแห่งนี้ก็คือ เป็นชะง่อนหินซะส่วนมากนะครับผม เห็นไหม โอ้หินใหญ่มากเลยนะครับ ฝั่งด้านนี้นะครับ ผมเห็นเป็นกุฏิเลยนะครับ เห็นไหม อ๋อ โอ้ ถ้ามองจากด้านหน้านะครับ เป็นกุฏินะครับ ผนังก็คือเป็นสีเขียวนะครับ โอ้ มหัศจรรย์มากเลยนะครับ โอ้อยู่กลางเขาเลยนะครับผมไม่มีไฟใช้นะครับ ไม่รู้ว่าคนขึ้นมาสร้างได้ยังไงนะครับ ด้านล่างก็เป็นป่านะครับไม่คือต้องบอกเลยนะครับว่าไม่ได้มีอะไรมา เชื่อมต่อกับถนนเลยนะครับ ก็คืออยู่กลางป่าโดดๆเลยนะครับผม ฝั่งนี้นะครับเป็นผ้าเหลืองนะครับ โอ้กุฏิพระหรือเปล่านะครับบริเวณนี้นะ เห็นไหมครับ อ๋อ ฝั่งด้านหน้าของเราก็จะเป็นหุบนะครับลงไปนะครับ น่าจะไม่มีอะไรแล้วนะครับผมจากที่สำรวจมานะครับ ก็คืออยู่ถัดไปสักประมาณ200 เมตรนะครับก็จะเป็นถ้ำฤาษีนะครับบริเวณนี้นะครับ โอ้ ข้างบนก็จะเป็นบันไดขึ้นนะครับเห็นไหม สร้างไว้อย่างดีเลยนะครับแต่เหมือนว่า จะ ล็อกนะครับผม ข้างในไม่รู้ว่าจะเห็นหรือเปล่านะครับ ข้างในก็คือปิดสนิทนะครับไม่รู้ว่า ข้างในมีอะไรนะครับอยากจะพาเข้าไปดูอยู่นะครับแต่ น่าจะไม่มีอะไรแล้วนะครับ คลิปนี้นะครับ ผมก็จากที่ตั้งเป้าไว้นะครับว่าจะพา ไปดูนะครับพาไปดูพาไปเที่ยวนะครับเป็นถ้ำฤาษีนะครับผม แล้วก็สถานที่สุดท้ายของเราวันนี้นะ เราก็ได้มาพบกับน่าจะเป็นกุฏิของพระนะครับ ไม่รู้ว่าเป็นของพระหรือว่าเป็นของ ชาวบ้านนะครับขึ้นมาสร้างไว้ให้กับพระธุดงค์หรือเปล่านะครับ ซึ่งต้องบอกก่อนเลยนะครับว่า อดีตนะครับก่อนที่จะ ย้อนกลับไปสักประมาณ20 ปีนะครับซึ่งตอนนี้นะครับข่าวสารนะครับผมได้สอบถามมาจากพ่อของผมเองนะครับท่านเคยบวชสมัยเด็กนะครับท่านเคยบอกว่านะครับสมัยก่อนนะครับ บริเวณนะครับแถว ป่าเทือกเขาภูพานนะครับแถวหลังถัดจากวัดดอยธรรมเจดีย์นะครับแต่ก่อนบริเวณป่าแถบนี้นะครับจะมีพระธุดงค์นะครับเวลาเข้าพรรษานะครับ จะมีพระธุดงค์ท่านนะครับได้มาปลีกวิเวกนะครับแล้วก็มาปฏิบัติธรรมนะครับ อยู่ที่บริเวณนะครับเทือกเขาภูพานหรือว่าเขาลูกนี้นะครับจำนวนเยอะมากนะครับ ซึ่งอาจจะเป็นเหตุนะครับให้ชาวบ้านนะครับ ผู้ที่มีจิตศรัทธานะครับ ได้มาทำเป็นกุฏินะครับให้พระท่านได้ หลบฝนหรือเปล่านะครับเพราะว่าช่วงเข้าพรรษานะครับน่าจะติดฤดูหน้าฝนพอดีนะครับผมเพราะว่าถ้าป่าแถบนี้นะครับเท่าที่ผมเดินสำรวจดูนะครับ จะไม่มีถ้ำใหญ่นะครับที่กันฝนได้นะครับส่วนมากก็จะเป็นแค่ชะง่อนหินนะครับ แต่การที่เราได้สร้างกุฏิไว้นะครับก็อาจจะปลอดภัยแก่พระมากกว่านะครับ ดีมากกว่าเราไปอยู่บริเวณชะง่อนหินนะครับถ้าเราไปอยู่ชะง่อนหินนะครับหนึ่งก็คือสัตว์มีพิษนะครับฤดูหน้าฝนก็คือเยอะมากครับเช่นนะครับพวกงูนะครับผม ซึ่งผมสันนิษฐานว่าน่าจะ สร้างไว้ให้พระท่านอยู่หรือเปล่านะครับ แล้วก็ตอนนี้ก็คือ พระท่านก็ น่าจะไม่อยู่แล้วนะครับ ผมบริเวณแถบนี้นะครับ ซึ่งน่าจะไกลจากหมู่บ้านนะครับ ไกลจากผู้คนนะครับ แล้วก็ ไม่มีน้ำนะครับ ผมซึ่งน่าจะเป็นอย่างนั้นนะครับ คลิปนี้นะครับก็น่าจะมีแต่เพียงเท่านี้นะครับ น่าจะไม่มีอะไรแล้วนะครับ ถ้าคนดูคนไหนชอบนะครับ รบกวนนะครับคอมเมนต์บอกผมใต้คลิปนะครับ ผมจะได้รู้ว่าชอบไม่ชอบนะครับ หรือว่าจะติชมยังไงก็ติชมอยู่ที่ใต้คลิปนะครับ ผมแล้วก็ถ้าใครชอบนะครับ ฝากรบกวนนะครับ ผมกดติดตามกด Subscribe ให้ผมนะครับ ช่องเต้พาเที่ยวป่านะครับ ผม ต้องขอบคุณนะครับ ที่ดูมาจนจบนะครับ คลิปนี้ก็จะลาคนดูไปแต่เพียงเท่านี้นะครับ ผม ขอบคุณทุกเม้นทุกกำลังใจนะครับ ที่คอยดูคลิปผมเสมอมานะครับ คลิปนี้ก็ผมต้องลาไปก่อนแล้วนะครับ ผมขอบคุณครับ